เทวียุคบรรพกาล ผู้ทรงปกป้องคุ้มครองมนุษย์ในยามที่โลกไร้ซึ่งแสงสว่าง เทวีแห่งรัตติกาลยามค่ำคืน พระขนิษฐาแห่งองค์พระแม่อุษาเทวี มหาเทวีทั้งสองพระองค์ ทรงเป็นบุคลาธิษฐานของธรรมชาติ ทรงเป็นมารดาแห่งกฎนิรันดร์ที่แสงสว่างกับความมืดติดตามกันและกันอย่างสอดคล้อง ทรงเป็นดั่งผู้ทอผ้าแห่งกาลเวลา สำหรับจักรวาลในทางเทววิทยานั้น ความสว่างย่อมสัมพันธ์กับความร้อน จึงทำให้เกิดการเกิด การตั้งอยู่ และการดับ ดุจกฎไตรลักษณ์ แต่ทว่าความมืดนั้นย่อมสัมพันธ์กับความเย็น จึงเกิดการคงสภาพ ไม่โรยรา ไม่ดับสูญ พระลักษณะพระแม่นั้นได้ทรงพรรณนาแตกต่างกันออกไป โดยพระวรกายสีคล้ำ ทรงมวลหมู่ดาวทั้งหลายเป็นเครื่องประดับพระวรกาย อาภรณ์สีแดงสด หรือบางครั้งก็สีดำสนิท โปรดการประทับค้างคาว สันนิษฐานว่าดอกไม้ประจำพระองค์นั้น คือดอกพรหมกมลและดอกพระจันทร์ เพราะทั้งสองทรงเบ่งบานและมีกลิ่นหอมเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น โอม ราตรีเทวใหญ่ นะมะ